ไม้เศษจากโรงเลื่อยที่มันตกสเปค ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่จะเอาไปเผาถ่านอย่างเดียวนะครับทำอย่างอื่นได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตั่งเก้าอี้นั่งซักผ้าหรือเก้าอี้นั่ง กินข้าวกินเหล้าก็ว่ากันไปก็พอได้อยู่ หรือว่าจะทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็พอได้ อย่างเช่นอันนี้ ผมเอามาทำเป็น เตียงนอนครับขนาด3 ฟุตครึ่ง เศษบางบ้างหนาบ้างไม่เท่าเทียมกันไม่เท่ากันทั้งแผ่นทั้งเส้นทั้งแผ่นนะครับ แล้วก็เอาแค่ใส่ไอ้ตัว เสี้ยนมันออกก็พอแล้วไม่ต้องเอาไปให้มันเท่ากันไม่งั้นมันจะบางหมด แล้วก็แค่ทำ เป็นเส้นๆอย่างนี้ ทางแนวยาวเนี่ย 1 2 3 4นะครับมันจะไปทำตามแนวยาวอย่างนี้นะครับแนวยาวนี้4เส้นนี้นะครับ แล้วก็ แนวสั้นอย่างนี้แนวขวางเนี่ยนะ หัว ท้าย ก็สั้น2เส้น ยาว4เส้น หลังจากนั้นก็เอามาประกบกันทากาวด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงทนทาน เอา ตะปูลมยิงหรือว่าจะใช้เป็นแบบไฟฟ้าก็มีขายแล้วครับทุกวันนี้มีเยอะไม่ต้องไปหาปั๊มลมมาให้มันสิ้นเปลืองหลายอย่าง นะครับ ก็แค่เอามาประกบกันอย่างนี้ อันนี้ นี่นะครับ ตั้งขึ้นอันนึง แล้วตัวยาวๆเนี่ยยาวเท่ากับ ความยาวของเตียง เตียงก็จะยาวประมาณ198เซน3 ฟุตครึ่งนี่ก็ กว้าง105เซนโดยประมาณนะครับ มียาวกว่านั้นได้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็จะเข้ามาตรฐานนะครับเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วก็มาประกบกันแปะกันเอากาวแปะ ด้วยแล้วก็ยิงด้วยก็จะทำให้แข็งแรงขึ้น เสร็จแล้วผมก็ เอาเส้นนี้นี่ เส้นนี้ มายิงเข้าไปอีก ก็ทำให้ตรงกลางมันแข็งแรงขึ้น นะครับ แล้วก็รัดเท้ามัน อีกทีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะหงาย ตอนนี้มันหงายท้องอยู่ครับ ตามที่มัน เป็นไม้แบบซีกๆอย่างนี้พอเอามาประกบกันนี้มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะ พลิกกลับขึ้นมาให้ดูนี่นะครับหลังจากพลิกขึ้นมาแล้วก็เนี่ย เราสามารถขึ้นมายืน ขึ้นโดยนั่งนอนนะครับ แข็งแรงครับไม่กระยกกระเยกนะ นะครับนั่ง นอน ขี้เกียจลุกเอาไว้ นอนเล่นกันไหนมันก็ไม่โยกครับเนี่ย ลงแล้วโอเคแล้ว